สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Mingfah สาสกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อหม่ำไหมค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนอำพรไพศาลค่ะ และมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเข้าศึกษาต่อในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขานวัตกรรมบริการดิจิทัลที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ เหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าเรียนที่นี่ เนื่องจากตอนเด็กๆ ดิฉันเป็นคนชอบพูด ชอบตัดต่อคลิป และชอบทำคลิปวิดีโอลง YouTube ค่ะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันดิฉันจะไม่ได้ทำแล้ว แต่ดิฉันก็ยังมีความชื่นชอบเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ค่ะ ซึ่งสามารถยืนยันได้จากที่ฉันเคยได้รับรางวัล Popular Vote เกี่ยวกับการประกวดคอนเทนต์โปรโมทงาน CUBS Bloggathon ค่ะ ซึ่งในงานนี้ดิฉันก็ได้รับหน้าที่เป็นทั้งพิธีกรและคนตัดต่อคลิปค่ะ นอกเหนือจากนี้ดิฉันเคยทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับการโปรโมทงานต่างๆ ค่ะ และดิฉันก็ยังเคยสร้างเว็บไซต์เกี่ยวกับการแนะนำที่พักแห่งหนึ่งที่เชียงรายค่ะ ซึ่งการสร้างเว็บไซต์ในครั้งนี้ ดิฉันไม่ได้ใช้ทักษะการเขียนโค้ดเลย แต่ก็สามารถทำให้มันออกมาใช้งานได้จริงค่ะ แต่ถ้าเทียบเท่าประสิทธิภาพกับการเขียนโค้ดเนี่ย ดิฉันก็คิดว่าก็ยังไม่ดีมากเพียงพอค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ดิฉันตระหนักได้ว่า ถ้าเรามีทักษะทางด้านเทคโนโลยีมากกว่านี้ คงนำธุรกิจของเราไปได้ไกลมากกว่านี้หรือเปล่า ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของทั้งหมดของดิฉัน บวกกับความชื่นชอบ และเทรนด์โลกในปัจจุบันที่มักจะมีเทคโนโลยีและธุรกิจไปด้วยกันอยู่เสมอทำให้ดิฉันคิดว่าเราเนี่ยเหมาะกับคณะอะไรกันแน่ จากที่ฉันได้ไปหาข้อมูลมา คณะนี้และมหาวิทยาลัยนี้เหมาะสมกับดิฉันมากที่สุดค่ะ ดิฉันขอสัญญานะคะ ถ้าดิฉันได้รับโอกาสไปเรียนที่นี่ ดิฉันจะพยายามพัฒนาตนเอง และจะเติบโตไปเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ